สวัสดีครับ มื้อนี้นวัดวิถีพามาเยี่ยมชม เกษตรกร ผู้เพิ่นเลี้ยงสารพัดแนว <laughs> เลี้ยงหลายอย่างครับ เลี้ยงกบก็เลี้ยง ปูก็เลี้ยง หอยก็เลี้ยง ปลาก็เลี้ยง นี่ครับคอกกบ ได้จักเดือนแล้วพ่อใหญ่กบเนี่ย
บ่ได้เขียนไว้
2 เดือนกว่าแล้วมั้ง
เนาะ 2 เดือนกว่าครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เป็นหมู่บ้านที่ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านนวัดวิถีนะครับ เกษตรกรก็หันมาเลี้ยงกบ อันนี้คอกปู เนี่ยพ่อใหญ่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มครับ อีปู คอกปูเนาะ มาเห็นตัวเนาะคอกนี่เนาะ นี่ครับ อีปู เลี้ยงปูนะครับ บ่เลี้ยงกับผ้าดำ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ นั่นตัวอีปู ตัวบักใหญ่นะ ปูพันธุ์อิหยังเนี่ย
ปูนา
ปูนา พันธุ์ปูนาเฮาเนี่ยเนาะ
ปูนา ปูนา
เนี่ย แม่ใหญ่กำลังให้อาหาร
ปลาดุกน้อย
เลี้ยงปลาดุกน้อยติ เลี้ยงปลาดุกใหญ่ เลี้ยงปลาดุกน้อยมันบ่ทันใหญ่ ปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย เรียกเห็นตัวอยู่น้อยๆ พันธุ์บิ๊กอุยนะครับ ลดค่าครองชีพในครัวเรือนได้นะครับ โขกไอ้หัวอาหารปลาดุกใหญ่นี่ล่ะ โขกให้มันป่นๆ แล้วก็เอามาโรยให้มัน ว่าตัวมันน้อยมันกินบ่ทันได้นะครับ ถัดมานี่ก็คอกอีปูนะครับ ปูก็เห็นตัวมันไต่ง่อมๆ
อันนี้ข้างหนึ่งนะ
เห็นอยู่ นี่ครับ ตัวอีปูนะครับ เป็นอีปูนา เป็นการทดลองเลี้ยงเนาะ ยังบ่ทันเห็นไข่เห็นลูกมันดอกเนาะ ถัดมานี่เป็นคอกหอยครับพี่น้อง หอยเชอรี่ นี่ โอ้ จับเป็นแพเลย
นี่ไข่มันอ่ะเตี้ย
ครับ โอ้ ไข่มันหลายครับเนี่ย แต่ว่าสิย้ายแม่มันเนี่ย แม่มันออก ปล่อยให้ไข่ฟัก แล้วก็ย้ายบ่อนะครับ เอาแม่มันไปลงอีกบ่อหนึ่ง เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ไป นี่ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อหอยนะครับ บ่อนี้เริ่มแตกแล้วนะครับ หอยนะครับ ไข่หอยเริ่มแตก เริ่มแก่ เริ่มแตกลงน้ำแล้วนะครับ ก็ เป็นการ ลดค่าครองชีพ หรือว่าสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้นะครับ ในอนาคต นะครับใช้พื้นที่ ในหัวในสวนเฮานี่ละข้างๆบ้านเนี่ยใช้พื้นที่ก็บ่หลาย นะครับ ใช้พื้นที่ที่เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็เอาอิฐมาก่ออิฐแล้วก็ ขันล็อกให้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเฮาสิเลี้ยงหยังเฮาก็ หาพันธุ์ สัตว์ชนิดนั้นล่ะมาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเกษตรกรที่เพิ่ง เลี้ยงนะครับเพิ่งเลี้ยงใหม่ๆอยู่ นะครับก็ยังบ่ทัน หลายปานใดนะสำหรับพันธุ์หอยก็ดีพันธุ์ปลาก็ดีพันธุ์กบก็ดี นะครับ แต่ว่ามีแนวคิดที่ใช้ได้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับชาวนวัดวิถีนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ สนใจหรือว่า ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ